นังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังอายุวัตนังชีวิตังยาวานิมพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังอายุวัตนังชีวิตังยาวานิมพานังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังอายุวัตนังชีวิตังยาวานิมพานังสรณังคัจฉามินอทิเมสรณังอัญญังบุตโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตหนตุสัพพดานอติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตหนตุสัพพดานอติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวัชเชนะโสติเตหนตุสัพพดา โบชังโคสติสังฆาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสติโบชังคาจัตถาปเรสามาดุเปกโบชังคาสัตเตเตสัมปดาสินาโมนินาสมถคาตาภาวิตาบาหุริกตาสังบัตตันติอภิญญายานิมบานายาจโพธิยาเอเตนะสาจวัชเชนะโส ทิเตหนตุสัพพดาเอกัสสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปังคีลาเนดุกิเตติสวะโบชังเกสัตเดสกีเตจาตังอภินันติตวะโรคาโมจิงสุทังคเนเอเตนะสาจวะเชนะโสทิเตหนตุสัพพดาเอกันดาธรรมราชาภิเคลันเยนะปิปีทิโตโยทัตเทเรนตันเยวะพันนาเปตวานาสาดรังสามโมดิตวาจวาปาทาธัมมาวุฒาติทานาโสเอเตนะสาจวะเชนะโสติเตหนตุสัพพดาตาหินาเตจาปาทาตินันนัมปิเมสินามกาหตาจิเดสวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสาจวะเชนะโสติเตหนตุสัพพดาสักกตวามบุตรรัตนังโอสทังอุตมังวราอีตังเดวามนุสสานาพุทธเทเสนาโสทินานาสันตุปาตวาสัมเบดุขาวุปาสเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนาโอสทังอุตมังวรังปาริราหุปาสามานาธรรมเทเสนาโสทินานาสันตุปาตวาสัมเบพายาวุปาสเมนตุเตสักกตวาสังกรัตนาโอสทังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังฆเทเสนาโสทินานาสันตุปาตวาสัมเบโรคาวุปาสเมนตุเต นะโมเม พุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตจะภเสติภเสเทวานารายปรเมสุราสิติพรหมาจยินทาจะจตุโรกะกัมพีรกกาสมุทธาภูตุงกังคาจะสรัมปชัยยภสิ ทีภวันตุเตชยชยโทรณิโทรณิอุตติอุตตินาทินาทิชยชยกคนละตนละนิสัยนิราสายเสนเมรุลาจะพลนอละทิชยชยคัมภีรสมภีนาเกณฑนาทิปีศาจพุทธกะริชยชยดุนนิมิตโรทิชยชยสิงคีสุทธาทานามุขชาชยชยวรุณโมขายาตาชยชยจัมปาทินาคคุลคันทกชยชยคันชะคนนาตุลงสุกลภุทรงสีหาปิยคติปาชยชยวรุณโมขายาตาจิตจิตเสนารีพุนสุติโนรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีทะเรสทาสุชัยยะชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังคาระรัญญาภวะเกชยชยวรุณยะเกชยชยรักเสสุรภูจเตชาชยชยพรหมเมทกนาชยชยราสาธิระสารชัยชยชยปัทวิสาพังชยชยอรหันตาปเจกพุทธสะวังชยชยมเหสุโรหาโรหารินเทวาชยชยพรหมาสุระโกชยชยนาโก โกวิรูปโคจันทิมาราวิอินโทจเวนเตโยจักเวโรวาดโนปิจาคิวะโยจปาจโนกุมารโรอัทลัตโกอัทลัตมหาเทวาสิทธิตาปัสสะดโยอิสิโนสาวกะสัมภาชัยยรามโมภาวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสปะโรจะชัยยกะเอเตนะชัยเตเจนะชัยโสติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเทนะโหตุเตกยมังคารังชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจัมปาปิมโตปราชโยลุกโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตตาพรหมกนามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโต อายังมาลสจัมปาปิมโตปราชยดุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทกนามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสจัมปาปิมโตปราชยดุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวกนามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสจัมปาปิมโตปราชโยอุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนกนามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโต วัสจัมปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคนามเหสิโนชโยปีพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจัมปาปิมโตปราชโยอุโคสยโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสรัมภคนามเหสิโนชยันโตโพธิยโมเลสักยะนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจยโหหิชยานสุชยมะกะเรอปลาชิตปะลังเกสีเสปทวิโบคะเลอภิเสเกสาปบุตธานังอาคปโตตโมทติสุนัขตาสุมังคาราสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสมหันตจสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมะวาจากัมมะปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินังปะทากินานิกัตตวานารพันตเทปะทาจิเนเตอัตถละขาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุกิตาโหทาสาหาสัพเพหิยาติปิสุนันตุพรโตเยเดวาอสมิงธานีอาติกตา กาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัมปทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุกินสาสนังยากาจิปะทนาเตสะสัมเบปเรนตุมโนราธายุตการเรปวัตตันตุวัตสังวัตสะบาราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจาสะพาทากายาสุขังกิติสุขังอรหันตุยะทารังหัง บุรพารัตมิงพระพุทธคุณังบุรพารัตมิงพระธรรมเมตังบุรพารัตมิงพระสังฆานังทุกขโรกบยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุ รัสมิงพระพุทธคุณังอคเนยรัสมิงพระธรรมเมตังอคเนยรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคบยาวิบันใจเกสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเกสัพพทานังสัพพราพังภวันตุเม รักขันตุสุรังขันตุทักษิณรัสมิงพระพุทธคุณังทักษิณรัสมิงพระธรรมเมตังทักษิณรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร เยสัมภทานังสัมภราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุหรดีรัสมิงพระพุทธคุณังหรดีรัสมิงพระธรรมเมตังหรดีรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยาวิบันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัพพทานังสัมภราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุปัจฉิมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจฉิมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจฉิมรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิบันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัมภทานังสัมภาราพังภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยาวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันชัยเยสัมภทานังสัพพราภาภวันตุเม รักขันตุสุรักขันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยา สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม สุราคันตุอีสานลสมิงพระพุทธกุณังอีสานลสมิงพระธรรมเมตังอีสานลสมิงพระสังฆานังทุกขโรคบยังวิบันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัพพทานังสัมภาราพังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ อากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคบยาวิบันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัพพทานังสัมภราภะภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัทวีรัสมิพระพุทธคุณังปัทวีรัสมิพระธรรมเมตังปัทวีรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคบยังวิบันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิบันชัยเยสัมภทานังสัมภาราภะภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมนเกเตสมันตาสัตโยชนะสัตตสหัสสานิพุทธชารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมนาเขเตสมันตา สัตโยชนะสัตตสหัสสานิธรรมชารปริเกเต รักขันตุสุรังขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมนาเกเตสมันตาสตโยชนะสัตตสหัสสานิปัจเจกพุทธจารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบครัวทั่วอนัตตาราชาเสมนาเขเตสมันตาสัตโยชนะสัตสหัสสานิสังฆจารปริเกเต รักขันตุสุรักขันตุ ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาเนกขัมมะปารมีสัมปันโน เนกขัมมะอุปปารมีสัมปันโน เนกขัมมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน ปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาเมตตาปารมีสัมปันโน เมตตาอุปปารมีสัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาเปกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภควา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหัง พุทธเมตังกิตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังกิตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังกิตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ ภาวตุสาปมังคลารักขันตุสาปเดวตาตามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคลารักขันตุสาปเดวตาธรรมบาธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเตภาวตุสาปมังคลารักขันตุสาปเดวตาสัมบาสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต
สาธุ สาธุสาธุ
อ้าว บัดที่นี่สวดให้ผู้ตายก็สวดแล้วสวดให้ผู้ถ้ายังมีชีวิตก็สวดแล้วต่อไปก็จะได้กล่าวคำถวายทานถือของทายทานไปบัดนี้ห่วยคือ ขาเจ็บตีนเถอะเนาะ เผามามันเป็นนักตีที่ดีส่วน โอ้ยนอนเลยตะกี้ก็ไม่ต้องพูดเฒ่าเดี๋ยวโอ้ยทำตาคือหลายตัววะ
ครับพ่อพี่น้อง ตรงนี้ก็ตรงที่จะจัดสถานที่เด้อพ่อพี่น้องเอา ครับวันที่สิบห้าสิบหกนะครับด้วยพระเดชพระคุณเพิ่นมา จัดงานให้อาจารย์อยู่สถานที่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงตำหนักของอาจารย์สมหวังปู่แปดศอกครับพ่อพี่น้อง วันที่สิบหกตักบาตรตอนเช้าเด้อพ่อพี่น้องคืนวันที่สิบห้าสวดพุทธคุณ นะครับพ่อพี่น้อง อ่านะครับอันนี้ก็คือ อ่าได้ทำบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับผู้ที่เป็นบิดามารดาร่วมญาติ ที่ทำสุขุสุคนเด้อพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องนะครับ อ่าด้วยพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็นิมนต์อ่าพระ จำนวนนะครับอ่าร้อยเก้ารูปนะครับร้อยเก้ารูปเอาพ่อพี่น้องร้อยเก้าวัดร้อยเก้ารูปเด้อพ่อพี่น้อง เอาพ่อพี่น้องกะจังใดก็ขอเชิญเป็นเจ้าภาพร่วมกันสุขุสุคนเด้
อ่าจะได้พากล่าวคำถวายกล่าวคำถวายพร้อมกันตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเออ้อ่า
อ สาธุโชคดีรวยๆเด อ
อ่านะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตาม อิ มานิ มายังพันเต ภัตตาน
พระตานิี
บังสุกุลจีวรานิ
ลานี
สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ บังสุกุลจีวรานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทินันจา ยาตกานัง ภาลักขตานัง ทิคารตัง กายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมผ้าบังสกุลจีวร แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปหาดวงวิญญาณ ผู้ล่วงลับไปแล้ว เอาเอ้ยเอาบันนี้ซื้อผู้พ่อแม่ผู้ใดล่วงลับไปเอ้ยซื้อของไปของมันเอาช่วงนี้